ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่า สบาย ขยับเนื้อขยับตัว ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนกันนะจ๊ะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้นึกถึงบุญทุกๆบุญที่ เราทำผ่านมา บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ บุญทุกชนิด ทั้งบุญทางสงเคราะห์โลก บุญทางธรรม ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทอดกฐินทอดผ้าป่าสร้างวัดวาอาราม บุญตักบาตร ถวายสังฆทานฮิลานเภสัช ยารักษาโรค เป็นต้นนะจ๊ะ ทุกๆบุญ ที่เราทำผ่านมาด้วยตัวเองและ ชวนผู้อื่น เข้ามา ร่วมทำบุญด้วย เอาทุกๆบุญเท่าที่เรานึกได้ รวมกันเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ให้ใส เหมือนกับน้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเป็นก้อนน้ำแข็งใสๆ อย่างน้อยก็ต้องอย่างนี้นะจ๊ะ เรานึกเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ไม่ต้องไปเน้นไม่ต้องไปเค้นภาพ แค่นึกเบาๆ สบายๆ คล้ายๆกับเรานึกถึง ดอกบัวดอกกุหลาบ หรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้า ต้องง่ายๆ อย่างนี้นะจ๊ะ ต้องง่ายๆ ต้องสบายๆ นึกนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ต่อเนื่องกันไปด้วยใจที่ใส เยือกเย็นนะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่างผ่อนคลายสบาย ใจเย็นเย็น ถ้าเราประคองใจไปอย่างนี้เนี่ยเรื่อยๆใจก็จะไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น เดี๋ยวก็จะรวมไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ดวงบุญนี้เท่าที่เรานึกได้ ก็จะไปดึงดูด บุญที่เราระลึกไม่ได้ที่เราทำข้ามชาติมา นับภพนับชาติไปถ้วนจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้เนี่ย มารวมกัน มาเพิ่มขึ้น บุญนี้ก็จะเป็นบ่อเกิด แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ เราเป็นปุถุชนจนกระทั่ง เป็นพระอริยเจ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องประคองใจ ให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ใจใสใส ใจเย็นเย็น ส่วนใครคุ้นเคยกับการนึกถึงองค์พระ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นดวง ก็นึกองค์พระเรื่อยไป อย่างสบายสบายแบบเดียวกันนะจ๊ะ นิ่งอย่างเดียว อย่างนุ่มๆไม่ใช่นิ่งแบบเน้นๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมันตึงมันเกร็ง มันเครียด อย่างนั้นผิดวิธี ถ้านิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแม้ยังไม่ชัดมากนัก ยังไม่ชัด ตามใจปรารถนาของเราก็ตาม แต่ใจของเราก็จะค่อยๆละเอียดนุ่มนวลเข้าไปเรื่อยๆสมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้น แล้วก็สั่งสมมากเข้า จนกระทั่งเราหยุดนิ่งได้ อย่างแท้จริง ใจก็จะติดอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไปเอง เมื่อเรามีความสุขและความบริสุทธิ์ ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง การเดินทางภายใน ในเส้นทางสายกลาง ก็จะเริ่มต้นขึ้นเอง ถ้าไม่หยุดไม่นิ่ง มันก็ดิ่งไม่ได้ ตั้งใจหยุดนิ่ง จนความสุขความบริสุทธิ์ บังเกิดขึ้นนั่นแหละ การเดินทางเข้าไปสู่ภายในก็จะเริ่มต้นขึ้น ก็จะเคลื่อนเข้าไปตามลำดับ ตลอดเส้นทางสายกลางภายใน ที่เป็นแนวดิ่งลงไป จะเป็นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตลอดเส้นทางนี้มีแต่ความสุข ที่เพิ่มขึ้น ความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ความสว่างเพิ่มขึ้น การเห็นเกิดขึ้น ความเข้าใจ ความรอบรู้ ก็แจ่มแจ้งขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีลดน้อยถอยลงเลย ถ้าเราปรุงใจให้ถูกส่วน ถูกหลักวิชาดังกล่าว พระเส้นทางสายกลางภายในนั้น ต้องง่ายๆ ทำง่ายมากก็ได้ง่ายมาก ไม่มีความยากในเส้นทางสายกลาง ภายใน ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เบื้องต้นจนไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ต้องง่ายง่าย ง่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ง่ายมากๆจึงจะถูกหลักวิชา แต่ถ้าหากว่าเริ่มยากขึ้น มีอาการตึงเกร็ง หรือภาพประสบการณ์ภายในที่ชัดเจน อยู่ๆก็หลีลงมา ค่อยๆเลือนลางไป ก็แปลว่า เราทำไม่ถูกหลักวิชา เพราะเราไปกำกับ ไปกดดัน ไปเน้นไปเค้นภาพ เริ่มนำความยาก เอามาใช้ จึงไม่ถูกหลักวิชา ความยากนั้นมีเฉพาะโลกภายนอก ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน คับแค้น ลำบาก ทุกข์ทรมาน แต่ภายในนั้นตรงกันข้ามกัน แต่เป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย เพราะเราขาดช่วงการทำต่อเนื่องกันมาข้ามชาติ แต่ถ้าหากว่าวันใด เวลาใดที่เราทำถูกหลักวิชา ความรู้สึกคุ้นเคยก็จะเริ่มขึ้น การเดินทางภายในก็จะ เริ่มต้นแล้วก็เดินทางต่อไปได้อีก อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ โลกภายในนั้นกว้างขวางกว่าโลกภายนอกเยอะ ล้วนแต่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงทั้งสิ้น แต่โลกภายนอกเป็นโลกแห่งความสมมุติ เราจะไม่เจอของจริงในโลกภายนอกเลยแม้แต่นิด เพราะฉะนั้นความจริงมีอยู่ ในโลกภายในที่ ต้องผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆกันนะจ๊ะ เมื่อกายเย็นใจเราใส ด้วยการหยุดนิ่งดีแล้วแล้วก็ ใจเราถึงจะเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ ที่จะเกิดจากการสร้างมหาทานบารมี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ประคองใจกันไปเรื่อยๆสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ